สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better กับรายการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ สอง มีนาคม หกสี่ นะครับ <laughs> ตะกุกตะกักนิดนึงนะ Money Better นะครับ ก็โอเค เราจะมาทำการวิแคะก่อนเปิดตลาดนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เซ็ตก็ดอกดอกแดกแดกอยู่แถวนี้นะ ก็อยู่ในกรอบ sideway นะครับ อยู่ในกรอบ sideway พันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง นี่แหละ ก็อยู่แถวเนี้ยเนาะ รอเลือกทางนะครับ ก็เทรดหุ้นด้วยความระมัดระวังเนาะ มาดูหุ้นตัวแรกนะครับ ที่เราจะมาดูกันก็คือ PTTEP นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ตอนนี้ เอช เอ ก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรก็มีโอกาสลงไปทดสอบที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ คนที่มีของก็ระมัดระวังแล้วกัน ถ้าหลุด หนึ่งร้อยสิบ บาทก็ขายนะครับ ตัวถัดไป ICHI นะครับ ICHI ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้ทำทะลุ high ไปละ ทะลุ high ไปแล้วก็คือทะลุแนว สิบสองบาทหกสิบ นะครับ ก็มาแมะที่แนวต้านที่ สิบสามบาทหกสิบ นะครับ ถ้ายังยืนเหนือแนวต้านได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ สิบสี่บาทแปดสิบ นะครับสำหรับคนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สิบสองบาทหกสิบ นะ ตัวถัดไป AOT นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ถึง หกสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ก็ระมัดระวังนะ ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือ หกสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ได้ก็มีโอกาสย่อนะครับ ตัวถัดไป SAWAD นะครับ SAWAD นี่สวยสวยสวยนะ เพราะว่ามาตรง อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ถ้าวันที่สองนะครับ สามารถทำ high เหนือกว่า high ของวันที่หนึ่งได้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสองจุดสองห้า นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะ ตัวถัดไป PTT นะครับ PTT ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สี่สิบสอง บาทนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์เนาะ ตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป CPALL นะครับ CPALL ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ เออ ก็คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทเนาะ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ตอนนี้เขาก็อยู่แถวแถวแนว หกสิบ บาทนะ ถ้าสามารถยืนได้แบบแข็งๆ ก็จะไปต่อที่ หกสิบเอ็ดจุดห้า นะครับสำหรับสาวก CPALL อย่าให้หลุด ห้าสิบเจ็ด บาทนะ ตัวถัดไป KBANK นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม Sideway up อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์เนาะ เออ นะครับ ตัวถัดไป STGT อ่า เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรก็เอ่อ คนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ แนวต้านของเขาก็คือ สี่สิบสองจุดสองห้า สี่สิบสามจุดห้า นะครับ ตัวถัดไป OR หลุดแล้วนะจ๊ะ หลุดแนวรับสำคัญไปแล้วนะจ๊ะ ก็คือ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ พอหลุดไปแล้วก็นี่เลยนะ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ ระมัดระวังละกันเนาะสำหรับตัว OR นะครับ ถ้าไม่สามารถกลับมายืนเหนือ ยี่สิบเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ได้อย่างเร็ววันนี้ก็มีโอกาสย่อลงไปที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็นะ สำหรับคนที่รอรับก็รอรับที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า เนาะ อย่างที่เคยวิเคราะห์กันไว้นะครับ ตัวสุดท้าย เอส ที เอ นะครับ เอส ที เอ ก็ ยังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวอยู่ก็ขอให้ยืนเหนือ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ ให้ได้แบบแข็งๆแล้วกัน นะ ถ้ายืนได้แข็งๆก็จะไปต่อนะครับ ก็จะไปต่อนะ สำหรับคนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ อยากเจอ Money Better on Tour นะครับ ที่กรุงเทพนะ ก็วัน เสาร์อาทิตย์จันทร์นะ ก็ เจอกันได้นะครับ เจอกันได้นะ เดี๋ยว ดีเทลเนี่ยแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเจอกันที่ไหนนะ สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ